เป็นไงบ้างครับคือ
ค่ะ
Best Award
ค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมงาน Tatler Best of Asia นะคะ ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นอยากเข้าไปดูเพราะจริงๆก็เป็นคนที่เอ่อชอบทานอาหารอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมทำเกี่ยวกับอาหารด้วยร้านอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอีกเอ่อเส้นทางหนึ่งที่เราจะได้มาเรียนรู้มาเห็นว่าเอ้ยเขาทำอะไรกัน
แต่วันนี้เห็นมันมีหลากหลายแบบสิ่งให้เราเรียนรู้มากเลยแหละ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะหลากละลานตาไหมครับพี่แต้ว
ละลานตามากค่ะ เมื่อกี้ก็เอ่อมีโอกาสได้เจอกับเชฟที่แบบแต้วเองก็เคยไปทานที่ร้านอาหารเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต้วรู้สึกว่าแบบเอ่อเมืองไทยก็เป็นเป็นประเทศที่ยังมีการเติบโตในเรื่องของ
อืม
อาหารท่องการท่องเที่ยว hospitality ได้อีกเยอะอะไรเงี้ยก็ก็ก็สำหรับแต้วเองในฐานะที่แบบเอ่อเพิ่งเข้ามาแต้วรู้สึกว่าเออมันก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่แบบ Tatler support
อันนี้ถือว่ามาศึกษาดูงาน เพราะเราจะมีพงมี plan ทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับด้านนี้ไหมครับ
คือจริงๆแล้วก็ทำร้านอาหารอยู่แล้วด้วยค่ะแล้วก็เอ่อมีธุรกิจที่ที่คุณปนัยทำเกี่ยวกับ
อืม
hospitality อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยก็ถือเหมือนกับว่าเรามาศึกษาดูงานเนอะมาดูว่าเอ้ยเขาทำอะไรกัน แล้วก็ยิ่ง Tatler เนี่ยก็จัดงานเป็นเอเชียสำหรับเอเชียด้วย แล้วก็ในปีหน้าๆก็จะมีอีกหลายๆหลายๆโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วธุรกิจเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เหมือน
ดี
เปิดตัวไป
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิด
มาก
ล่าสุดเป็นไงบ้างคะ
ตัวไป
ดีมากค่ะดีค่ะก็
กระแส เพื่อนๆเห็นเพื่อนๆในรีวิวกันเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็มันไม่ค่อยไม่ค่อยง่ายสำหรับแต้วเท่าไรรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆแต่ว่าก็ก็สนุกดีค่ะ
เออช่วงนี้เราก็เลยแบบมุ่งมั่นอยู่กับตรงนั้นเป็นหลักเลยเพราะว่ามันยังแบบวางมือไม่ได้สำหรับตัวแต้วเองใช่ปะ
ธุรกิจ
จริงๆก็ไม่ไม่เชิงว่าวางมือไม่ได้ค่ะแต่แต้วว่ามันต้องเอ่อคือมันมีธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารเกิดขึ้นเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็หยุดที่จะแบบพัฒนาไม่ได้เราก็ต้องเรียนรู้ตลาดว่าจริงๆแล้วแบบ
เออ
real market เป็นใครแล้วเรากำลังทำอะไรอยู่เพื่อใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนๆช่วยกันรีวิวขนาดนี้มีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรไหมแต้วที่แบบว่าอุ้ยมันแบบยากเหลือเกินสำหรับการทำธุรกิจตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราเพิ่งเปิด
เอ่อก็จะมีนะคะในเรื่องของการจัดการแต้วว่าเพราะว่าบางทีแบบมันก็คือธุธุรกิจอาหารก็คือ service เนาะแต่ว่าเราก็ต้องทำ service ให้แบบเอ่อพร้อมที่จะรับทุกคนรับทุกความต้องการอะไรอย่างงี้ด้วยใช่
ก็ถือว่าตอนนี้ไปได้สวย
ดีค่ะดีค่ะ
เป็นถือว่าเรา
อ่ะ วัน
อะอะว่าไงนะ
ไม่บอกเพื่อนๆหมายถึงว่าวันเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็บอก
อะฮะ
moment แต้วเบลมาแฮชแท็กแต้วเบล
อ๋อใช่ค่ะเอ่อสำหรับงานนั้นน่ะค่ะเป็นงานเปิดร้านอาหารเมดิเตอร์เรเนียนแล้วแต้วก็เอ่อมีอิเวนต์จัดด้วยแต้วก็เลยรู้สึกว่าแต้วเอ่อมองคนที่เราเราอยากจะชวนมาในวันนั้นเพื่อที่จะมาแบบแชร์
เออ
vibe ดีๆ positive vibe อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆเบลเคยมา support มาร้านอาหารที่กรุงเทพด้วยอะไรแต้วก็เลยเอออยากชวนเบลมาด้วยแล้วเบลก็มาอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นก็รู้สึกดีใจมากๆ
อ่า
เออ
ที่ที่แบบเพื่อนๆมา support กันหลายคนเลย
แต่เขาก็มาตรงธีมจัดเต็มมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ สาวๆแบบน่ารักมากๆค่ะเพราะว่าเอ่อจริงๆในพัทยาเองอะค่ะก็ไม่ได้มีร้านที่เป็นเมดิเตอร์เรเนียนเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนั้นทุกคนก็ตั้งใจมากันก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ครับ ช่วงนี้ความนิยม
เต้าเบลเป็นภาพความ
ความนิยม girl love มาเขาก็เลยแบบจับแต้วเบลแต้วเบลแล้วตอนนี้
ค่ะ ก็ดีนะที่ยังมีคนคิดถึงค่ะ
เออจะมีโอกาสได้มีการแบบเขาเรียกว่า
ไม่รู้เลย
เฮ้ยลองพลิกไหมลอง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 เปลี่ยนแนวอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย มีคนสนใจไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็แบบว่าพวกนางเอกอะไรอย่างเงี้ยหันมา
ก็ไม่แน่ก็ไม่ก็ไม่แน่นะคะ
เออแต้วไม่ติดใช่ปะ
ถ้ามีโอกาส
เอ่อแต้วก็ไม่ติดค่ะแต่ว่าเดี๋ยวแต้วว่าแต้วว่ามันก็ต้องดูเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปแหละแต่ว่าสุดท้ายเราก็ดีใจที่ที่ยังมีคนคิดถึงทั้งทั้งแต้วแล้วก็เบลค่ะ
เออ ด้วยความที่เขาเห็นมุมน่ารักของเพื่อนๆกันหรือเปล่าเขาก็เลยแบบเฮ้ยมีการจับจิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยอยาก
อาจจะอย่างงั้นค่ะแล้วก็มันอาจจะแบบมาจากสัมภาษณ์เดิมๆอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
แต่ว่าตัวแต้วอะแต่ก่อนหน้านี้มีติดต่อมาแบบงานอย่างเงี้ยติดต่อมาบ้างปะ
โอ้
พวก girl love อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มีนะอืมไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
แต่ก็ยินดีจิ้นได้ไม่ติดสำหรับแฟนคลับที่จะเป็นแต้วเบลหรือจะเป็นเบลแต้วดี
<laughs> ก็ดีตลกดีสนุกดีค่ะเดี๋ยวลองต้องลองรอดูว่ามันจะแบบมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแต้วก็จริงๆอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเป็น
แต่แต้ว
Girl Love ขนาดนั้นแต่แต้วคิดว่าเออถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกับเพื่อนนักแสดงไม่ไม่อาจจะไม่เป็นเบลอาจจะเป็นใครก็ได้
เป็นคนอื่นก็ได้
ใช่ถ้าเราได้มีโอกาสแบบมาอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันแต้วว่ามันก็ดี
แต่เราเข้าถึงใช่ไหมครับวงการ girl love เพราะว่าถ้าเกิดเอาชื่อใครขึ้นหน้าอะไรเงี้ยเราจะต้องเป็นแบบ
โพขวาโพซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
คืออะไรนะ
โพขวาโพซ้ายก็คือ
ก็
คืออะไร
ชื่อ
จะเป็นแบบ
อ่ะ
ชื่อใครขึ้นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างนี้แต่อันนี้จิ้นไม่ได้นะ
อ๋อเหรอ
อ่
<laughs> เออ
แล้วยังไงคือใครคือชื่อใครขึ้นก่อน
ถ้าเกิดชื่อขึ้นก่อนก็ต้องเป็นคนดูแลเขาไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอไม่รู้เลยนี่เพิ่งรู้วันนี้นะเนี่ย
เออ <laughs>
ขอบคุณสำหรับข้อมูล
เราเราเข้าวงการ
เพราะตอนนี้เขาเป็นแต้วเบลอยู่ไงยังไม่เป็นเบลแต้วอะไรเงี้ย
อ๋อ แต้วแบบซื้อแต่ว่าแต้วต้องเป็นคน
เออใช่
ได้ชอบชอบดูแลทุกคน
มันดูอบอุ่นดีปะ
เทคเทคเป็นคน take care
ชอบชอบชอบค่ะ hospitality ชอบค่ะ
<laughs> เออแต้วแล้วช่วงนี้งานละครงานละครอะไรพร้อมกลับมาไหมครับหรือว่ารอปีหน้าเลยทีเดียวเพราะมันใกล้สิ้นปีละ
เออ กลับมา
เอ่อขึ้นอยู่กับโอกาสเลยค่ะตอนนี้แต้วยัง enjoy ทำเรื่องร้านอาหารแล้วก็ยังมีโปรเจกต์ใหม่ๆรอให้แบบทำอีกเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงในส่วนของร้านอาหารเองก็
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ว่างขนาดนั้นยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยใช่ใช่ค่ะ
เยอะแยะแต่ว่ามันก็มีติดต่อมาเรื่อยไหมแบบอยากให้อยากร่วมงานกับคุณแต้วอะไรอย่างเงี้ย
มีมีบ้างมีบ้างมีบ้างค่ะมีบ้าง
แต่เขาเข้าใจใช่ไหมว่าช่วงนี้หนูขอโฟกัสที่ตรงนี้ก่อนแบบเป็นการพักผ่อนไปในตัว
ไม่ได้พักผ่อนเลยนะจริงๆทำงานทุกวันเลยอะ
ไม่พักพักงานละคร
อ๋อพักอะไร
หมายถึงเรื่องแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
มาลุยธุรกิจ
อ๋อ ค่ะก็ก็จริงๆเอ่อมันเป็นหน้าที่เราแหละที่เราจะต้อง manage เองว่าเราจะ priority งานไหนอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยก็ก็ยังไม่ได้เหมือนตกลงว่าจะทำหมายถึงณตอนนี้นะคะว่าว่าจะถ่ายอะไรเอ่องานแสดงอันไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ open อยู่ไม่ได้แบบไม่รับเลยแล้วแต่ว่าตอนนั้น feel เราเราติดอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วเราอยากแล้วเรา
ได้
enjoy กับงานนั้นหรือเปล่า
แต่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าแต้วแบบว่าหายไปแบบไม่รับงานละครเพราะว่าตอนนี้เตรียมตัวจะมีน้องมีครอบครัวแบบให้แบบสมบูรณ์แบบอย่างนี้จริงไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะก็ยังไม่รู้อนาคตตัวเองขนาดนั้นเลยค่ะก็แค่แบบทำวันนี้ไปก่อนว่าโอเคตอนนี้เรายังมีธุรกิจที่ต้องทำอยู่ก็ก็ทำตรงนี้ไปก่อน
เออ แต่คุณแฟนเขาอยากให้มีไหมครับหรือว่าตัวแต้วเองมี plan ไหมครับหรือว่ารอปีหน้าเลยทีเดียวกับ plan เรื่องนี้
ยังไม่รู้อนาคตขนาดนั้นเลยค่ะยังไม่รู้ว่ามีได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เลยค่ะเดี๋ยวก็รอดูว่าว่าจะเป็นยังไง
เออ แปลว่าตอนนี้ยังสนุกกับการใช้ชีวิตคู่เป็นแบบอย่างนี้อยู่ enjoy กับการทำธุรกิจอะไรอย่างนี้อยู่
ก็เรียกว่าใช้ชีวิตไปทุกวันให้มันดีที่สุดค่ะวันไหนที่มันพร้อมจะมีก็ก็ก็เป็นวันนั้นใช่เราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เออ เดี๋ยวมันมาเอง
ก็คือช่วงนี้เลี้ยงหลานไปก่อน
ไม่ได้เลี้ยงด้วยทำงานเนี่ย
เนี่ยก็ล่าสุดไงละ
ทำงานอย่างเดียวทำงานธุรกิจ
ไม่ล่าสุดล่าสุดล่าสุดได้หลานชายอีกคนนึงเจมส์จิเปิดตัวแล้วว่าได้หลานชายอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ อ๋อใช่ค่ะยังไม่มีโอกาสได้เจอเลยค่ะเจมส์เนี่ยแบบยุ่งเรื่องงานมากเลยใช่ค่ะ
เออ
เรา
เพราะทีนี้แก๊งๆเราหมายถึงว่าแก๊งๆเราเพื่อนๆเราอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็เตรียมจะเป็นคุณพ่อคุณแม่กันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อืม ค่ะ
ทั้งทั้งทั้งตัวตัวแม็กเองตัวอะไรอย่างเงี้ยเออเรา
ค่ะค่ะ
take care เพื่อนๆยังไงบ้างหรือว่าเป็นฝ่าย support ไปก่อน
ไม่ได้ take care อะไรเลยค่ะทุกคน take take care ตัวเองทุกคนโตๆกันหมดแล้ว
เตรียมตัวซื้อทองให้กับหลานหลายคนไหมครับเพราะว่าเพื่อนเรา
เขายังซื้อทองกันอยู่ไหมคะ
ซื้อครับแต่ว่าทองมัน
เขายังซื้อกันอยู่เนาะ
ทองมันขึ้นค่ะ
แพง
อ๋อโอเคก็อาจจะอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะทองมันขึ้นเนาะอาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นอะไรไป
เออ เออเป็นขวัญถุงไฟอะไร
เพราะเพราะว่าทองให้คุณเกศเขาคุณเกศเขารับปากไว้แล้วค่ะ
ใช่ เหรอคะว่าต้องเป็นทองเท่านั้น
ใช่ แต่ว่าไม่รู้เท่าไหร่นะคะ
แต่พี่เต้า
อ๋อโอเคค่ะอาจจะเป็นร้านอาจจะเป็นอาหารแล้วพ่นทองแทนแล้วกัน <chuckles>
เอาคุณแต้วกับลุคใหม่อันนี้ทำไมถึงตัดสินใจในการตัดผมสั้นครับ
ก็เปลี่ยนลุคบ้างค่ะ แล้วก็เอ่อเป็น character ที่ที่ที่ถ่ายไปแล้วอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ก็เลยแบบประมาณนี้
อันนี้ตัดผมสั้นในรอบกี่ปีครับแบบ
นี่
ตั้งแต่เด็กผมปะ
จำไม่ได้เลยอะ ตอนนั้นผมสั้นไหมใช่ๆๆ
เออแบบนานมากเลยชอบไหมครับกับลุคนี้มันดูเฉี่ยวขึ้นมันดู
ใช่ๆ ชอบไหมคะแล้วแต้วชอบนะไม่รู้
น่ารักดี
เอา
คนอื่น
อ่ะดูเด็ก
จริงๆปะ
ชอบหรือเปล่า
ดีออก
จำไม่ได้ตอนที่เธอเดินมาเออเพราะว่าชินกับแต้วผมยาวไงจริง
ว่าคือใครเหรอ อ๋อ จริงๆชอบมากเพราะว่าดูแลง่ายค่ะแล้วก็แบบมันเหมือนเข้ากับบุคลิกเราด้วย
ๆเออ
ในความรู้สึกนะคะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า
อันนี้คือตัดเพื่องานเลยเฉพาะเลยใช่ปะ
ตอนแรกตัดเพื่องานแต่ว่างานจบแล้วก็ยังตัดอยู่เพราะว่ารู้สึกว่าชอบ
เออ เพราะหลายๆคนเอาไว้ผมยาวนานเนี่ยเขาก็จะแบบความเสียดงเสียดายอย่างเงี้ยแต่ตัวแต้วเป็นปะ
ไม่เลยค่ะเพราะว่า ชอบชอบอะไรใหม่ๆค่ะ
เออ
ชอบเปลี่ยน
เหมือนเด็กมัธยมเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะอันนี้ชมเนาะ
จริงๆจริงๆแต้วจริงๆแสดงว่าคุณแฟนได้แฟนใหม่ปะครับได้ได้ภรรยาใหม่ปะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ต้องต้องถามเขาเอง
feedback เป็นยังไงบ้างจากการตัดผมมาจากเพื่อนคนรอบข้าง
เขาเห็นยังเขาเห็น เขา
ดีนะคะทุกคนก็ดูชอบเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าอะไรใหม่ๆขอบคุณ
อืมโอเคครับขอบคุณครับ
โอเค
ค่ะขอบคุณนะคะ
อ่ะแต้วมองตรงกันค่ะ
อ้าวแต่ฉันไม่ได้เจอกัน